สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนะครับ ตำซั่วด้องเด้งครับพี่น้องนะครับ ตำซั่วขนมจีนเส้นสดนะครับ แต่เฮ็ดเป็นแบบนี่แหละ เส้นแบบด้องเด้งครับพี่น้อง บ่าวสัญญาบ้านบ่าวสัญญาว่าตำด้องแคเด้งครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บๆ บ่าวสัญญาครับพี่น้อง ตำซั่วครับมา ซั่วด้องเด้งครับ มาเด้อครับ แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องครับ กินอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ครับ ตำซั่วด้องเด้งครับ บ้านบ่าวสัญญาเอิ้นนะครับ เป็นขนมจีนเส้นสด เราเฮ็ดเป็นเส้นคือตัวนอนนะครับพี่น้อง ผักของเขาก็มีผักเกษตรนะครับ บ้านครับนะ ครับ ครับพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ซั่วครับ <laughs> แซ่บครับ นัวครับพี่น้อง นัวน้ำปลาร้าครับ บ่าวสัญญาไว้รีวิวหน้าร้านเพิ่นอยู่ แม่ค้าเพิ่นน่าอายครับพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำปลาร้านัวครับพี่น้อง ครับ แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังกับสวนมะขามครับพี่น้องเอ้ย ของข้างบ้าน ตำด้องเด้งนี่มีแต่เขตจังหวัดเลยนะครับพี่น้องเอ้ย นัว นัวน้ำปลาร้าครับ ครับ ขนมจีนนี่เป็นขนมจีนเส้นสดนะครับ เพิ่นบีบคือ เฮ็ดคือตัวหนอนนะครับพี่น้อง ใส่นะครับ ก็เอิ้นว่าตำด้องเด้งครับพี่น้อง ผักกระถินครับพี่น้อง สดจากต้นเลยครับ นัวครับพี่น้อง นัวน้ำปลาร้าครับ มาเด้อครับ แซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย สวะเข้ามานะ ครับ ครับครับน้อง บ่าวสัญญาก็บ่ได้ซื้อมากินอีกแค่ครับร้านนี้ครับพี่น้องเอ้ย ร้านเพิ่นอยู่บ้านเพียนะครับ ถนน เลยบ้านเพียบ้านซุปไปนะครับ ร้านเพิ่นอยู่ติดกับถนนเลยครับพี่น้องเอ้ย นัวครับพี่น้องนัวน้ำปลาร้าครับ ร้านเพิ่นขายหลากหลายอยู่ครับพี่น้อง มีตำปลาตำปูม้ามีเบิดครับพี่น้องเอ้ย ผักกระถินครับพี่น้องขอโทษจากต้นเลยครับ นัว นัวน้ำปลาร้า นัวแท้ครับ ปลาแซ่บครับพี่น้องเลย เส้นมันบีบครับพี่น้อง ตำด้องเด้งเส้นมันคือตัวหนอนนะครับพี่น้องครับขนมจีนเส้นสดครับพี่น้องครับ ครับ สดเลยครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับ บ่าวสัญญาก็ได้ นัวน้ำปลาร้าครับพี่น้อง เมนูนี้นะครับ น้ำปลาร้าแซ่บครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาก็เอาเมนูบ้านๆ เฮานี่ครับ มาฝากพี่ต้อนน้องครับ กับตำซั่วด้องเด้งครับ ซื้อมาแต่บ้านเพียครับ มาฝากพี่ต้อนน้องครับ มักอะไรถูกใจก็แชร์นะครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง ผู้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ